หนุมาน ตั้งแต่ครั้งยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน คณาจารย์หลายท่านได้นำมารังสรรค์สร้างขึ้นเป็นพุทธศิลป์พุทธคุณที่ล้ำค่า มีการแพร่หลายไปทั่วประเทศ ไม่เว้นแม้แต่การนำมาสักบนเรือนร่าง หรือเรียกว่าการสักยันต์นั่นเอง มีพุทธคุณทั้งด้านโชคลาภเสริมอำนาจบารมี คุ้มครองป้องกันจากศาสตราวุธขจัดปัดเป่าพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ยันหนุมานเชิญธงบอกถึงชัยชนะ ประสบความสำเร็จ มีพุทธคุณคงไว้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ผู้ที่สักยันต์นี้มีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาด ปลอดภัยค้าขายดีมีกำไร มีอำนาจบารมีและเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ยันหนุมานเชิญธงขึ้นชื่อลือชาว่าผู้ใดสักยันต์นี้ติดตัวไว้ย่อมนำชัยชนะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆมาให้ ตราบใดที่ลมพัดผ่านย่อมไม่อับจนหนทาง มีโอกาสเสมอดังวลีที่ว่า ลูกพระพายตายไม่เป็น ว่ากันว่ายันนี้เป็นรูปของหนุมานเชิญธงรบ นำทัพพระรามปราบทหารทศกัณฐ์ หนุมานภาคนี้จึงมีฤทธานุภาพมากทางมหาปราบ เป็นผู้นำทัพกองกำลังรบไร้พ่ายออกศึกสงครามเพื่อประกาศชัย ผู้ใดสักยันต์นี้ไว้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทั้งการงานและความรัก ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นที่โปรดปรานของเจ้านาย และพวกพ้องชนะคู่แข่งใครเห็นก็รักก็หลง ดึงดูดโชคลาภเงินทอง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆเรียกว่าครบถ้วนกระบวนความเอาอยู่ทุกสถานการณ์เลยทีเดียว คาถาบูชายันหนุมานเชิญธง ก่อนภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วจึงภาวนาว่า โอมหนุมานังพระพลับพลานัง พุทธังอัมโนพุทโธกินนังจะปาคะรัง จึงมาบังกายา ธัมมังกินโนธัมโมอัมนังจะปาคะรัง จึงมาบังกายา สังฆังอัมโนสังโฆกินนังจะปาคะรัง จึงมาบังกายา สัพเพชนาพระหมูชนา เตชะสุเนมะภูจะนาวิเว ท่องทุกวันก่อนออกไปทำมาหากินสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ